สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมนุกพ่อบ้านเกมเมอร์ฮะวันนี้จะมาอยู่กับซีรีส์เปิดโหม่งโกงสุดๆเหมือนเดิมครับตอนนี้ผมก็ บี เจ็ดสิบสอง point นะครับผมมีเงินฮะ มา <laughs> มันโอ้ยมันเหนื่อยๆไงไม่รู้เนาะ อ่ะผมมีตอเรสว่าผมต้องเล่นแบบทะลุช่องครับวันนี้ เดี๋ยวนะใครส่ง message มาตอนนี้เนี่ย ไม่ได้รู้เรื่องเลยผมจะอ่านคลิปแล้วผมอะไปเปิดไว้ทำไม นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทนี่โครสตอเรสกวาเรสมาโรดิเกส เกมนี้ผมต้องเล่นเป็นแบบทะลุช่องครับ จริงๆผมต้องเล่นแบบทะลุช่องเน้นๆเลย อ๋อโอเคสวัสดีเพื่อนทักมาครับนิดนึงนิดนึง วิเอร่าอยู่ไหนวิเอร่าผมไม่ฟิตหรอ เดี๋ยวนะผมหาวิเอร่าก่อน โอ้โหหัวทิ่มครับ โทนี่โครสเนี่ยผมเอา ลาลาสแล้วก็เอาเอ่อแกสปามายืนได้เปล่า ลาลาสขึ้นไปอยู่นู่นแล้วเดี๋ยวนะใจเย็นครับ เจอกับทีม River Plate นะฮะ ผมใส่สีขาวได้ไหม อยู่ไหมครับ เปลี่ยนเสื้อให้ผมได้ได้ไหมฮะ โอเคครับ ผมใส่สีขาวเนอะ ลูกบอลสีส้มด้วยอ่ะมา ก็หวังว่าจะยิงได้เยอะๆนะวันนี้มีแต่ตัวทะลุช่องทั้งนั้นเลย มีทั้งโทมัสมุลเลอร์ทั้งตอเรสทั้งหลายคนอ่ะมันเป็นสายทะลุช่องอ่ะ ต้องแบบต้องเล่นให้ดีๆครับมาครับ สนามก็ ผมอยากเล่น บี ซี Plate จังเลย ลาลัสยืนเป็น ซี เอ็ม นะครับให้ยืนไปก่อนดูว่าจะได้ไหม เมเตอร์แซกครับผมจ่ายที่ลาลัสออกบอลมาที่โทมัสมุลเลอร์ครับ ไม่ได้ มันไม่ดีอย่างนี้นี่เองมันไม่เข้าบอลเลยอ่ะ อ่ะมาครับ ไปครับจังหวะนี้ห้าเมตรโอ้โหต่อที่กัวเรสมาครับ ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนแล้วก็ปั่นด้วยเท้าซ้ายไหวไหมโอ้โหเสา กัวเรสมา ปกติกัวเรสมาเป็นคนที่ยิงโค้งได้ดีเหมือนกันนะแล้วก็เป็นคนที่เปิดได้ดีด้วยอ่ะรับไว้ได้ครับเยอรมันฮะ จ่ายมาใกล้ๆที่ เอ่อคิเอลลินี่ครับลาลัสจ่ายต่อที่ฮาเมส ตอเรสครับผมฝากไปที่กัวเรสมาแต่ว่าแน่นมากอ่ะอ่ะ ฮาเมสครับผม ทิ่มไปที่โทมัสมุลเลอร์ ดึงมาหนึ่งจังหวะแล้วก็อีกหนึ่งจังหวะ ไปต่อครับแอชลีย์โคจังหวะนี้โอเคน่าจะได้เปิดมั้ง โยนเข้าไปด้วยเท้าขวาครับห้าเมตรเรียบร้อยครับเปิดโหม่งโกงสุดๆฮะ เออโหม่งได้ไงวะเนี่ย โอเคโอเคอ่ะ ซาวมา อ่ะมาแพ้พอแค่นี้พอ อาเกโรครับอ้าวจ่ายบอลติดที่ลาลาสครับลาลาสออกบอลไปที่กัวเรสมาฮะฝากหน่อยแล้วกันแน่นมากอะ เซจิโอรามอสไม่ได้ฮะอ้าวโอเคครับรามอสตัดบอลไว้ได้ฮะ คิเอลลินี่ครับออกบอลมาต่อที่โทมัสมุลเลอร์ฝากไปฮาเมสตรงนั้นโล่งครับโยนยาวๆไปโอ้โหโยนทิ้งเลย นี่มันโยนทิ้งครับฮาเมส อ่ะบอลอยู่ที่โรเบโตคาร์ลอสครับผม โกมอง ลาลาสครับวิ่งเข้าไปเบียดได้ฮะเมเตอร์แซกครับอ่ะออกบอลมาที่แกสปาฮะ มาริโอแกสปา ไปครับกัวเรสมาจังหวะนี้แล้วก็มันต้องเปิดแล้วแหละ ไม่ได้ฮะแกสปาต่ออีกทีที่กัวเรสมาฮะ ตรงนั้นครับเฟอร์นันโดตอเรสดึงมาก่อน ล็อกมาทางนี้ลาลาสครับล็อกมาอีกทีนึง ออกไปที่ตอเรสอีกทีนึงดึงมาก่อน ดึงมาอย่างนี้แล้วก็ยิงเสาไกลครับว่าไงโอ้โหปัดได้นะฮะ มันควรจะเข้านะลูกเมื่อกี้เนี่ย แอชลีย์โคครับแอชลีย์โคโยนเข้าไปลูกนี้ โอเคเฟอร์นันโดตอเรสได้โมงไหมไม่ได้โมงฮะ มาเซโล ออกบอลมาบอลอยู่ที่โกมอง แกสปาสวยงามครับวิ่งเข้าบอลไวมากแล้วก็จ่ายไปกัวเรสมาฮะ ลูกนี้ต้องโยนเข้ามาครับโยนเข้ามาอย่างนี้แล้วก็โทมัสมุลเลอร์โอ้โหกระโดดก่อน คีเอลลินี่ครับวิ่งตามไปอ่ะไปเอาบอลหน่อยไม่มีใครไปเอาบอลให้เขาเลยเว้ย มา เอะอะจะตั้งเตะหน้าประตูอย่างเดียวเลยเยนเลมัน ลาลาสครับมาลาลาสใช้ความ ใช้ความใหญ่ของลาลาสครับให้ยืมเป็น ซี เอ็ม ก็ ไอที่เห็นหลักๆเลยอ่ะตักไปก่อนกัวเรสมา โขกมาฝากได้ไหมไม่ได้ครับกาซิยาสออกมาตัดบอลได้ฮะลาลาสครับนี่ไง ลาลาสสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนนะครับเป็นตำนานที่สูงมาก กัวเรสมาไม่ได้ครับอ่ะล้ำหน้าโอเคครับก็ตัดเกมไปก่อน นะ อ้าวสี่สิบห้านาทีบวกหนึ่งแล้วครับ จังหวะนี้ ผู้ตัดสินจะเป่าหรือยังโอเคครับผมผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครึ่งแรกครับพ่อบ้านเกมเมอร์นำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการโหม่งของฮาเมสนะฮะ มา ตอเรสครับจ่ายฝากไปที่โทมัสมุลเลอร์ โอ้โหโดนโทนี่โครสตัดไว้ได้ครับ สวยงามเซจิโอรามอสได้บอล อาชลีโคครับจ่ายมาที่ลาลาสฮะ ไปต่อที่ตอเรส ฝากโทมัสมุลเลอร์ครับ ไปไม่ได้อะ แล้วก็โดนแซงออกมาอาเกโรครับฝากโอ้โหเอเดนเชโก จังหวะนี้คีเอลลินี่ต้องโหม่งมาครับ รามอสไปที่ลาลาสออกบอลไวมาที่ตอเรสฮะกัวเรสมา พลิกไปเองครับจังหวะนี้กระชากหนึ่งที กอเรสมาว่าไงเอ่ยเปิดเลยแล้วกัน โทมัสมุลเลอร์เรียบร้อยครับผมเปิดโหม่งโกงสุดๆฮะโทมัสมุลเลอร์ จากการเปิดของกัวเรสมาครับตัวนี้เขาเปิดบอลดีอยู่แล้วฮะ แล้วก็เปิดบอลโค้งดีด้วยอืมนะ แต่ว่าข้อเสียก็คือวิ่งโคตรช้าเลยกัวเรสมาเนี่ยแต่ก็ยังดีที่เป็นห้าดาวฮะ ก็มันทดแทนกันได้ครับ ทดแทนกันได้โกมองฝากมาที่อาเกโร่ครับอ้าวโอเคเมตาแซกฮะ จ่ายไปทางนี้ก่อนแล้วกันแกสปาครับดึงมา เฟอร์นันโดตอเรสครับผมฝากไปที่ฮาเมส โอ้โหโดนลาลัสมา ลาลัสจ่ายบอลไม่ดีฮะ โกมองวิ่งไปแล้วอ่ะใช่ไหมโกมองหรือเปล่า โอ้โหโดนครับลูกนี้เรียบร้อยฮะ พ่อบ้านเกมเมอร์โดนตีไข่แตกครับ สองหนึ่งนะครับตอนนี้ ดูดิ มาอย่างดีเลยอ่ะ โทมัสมุลเลอร์ครับบอลอยู่ที่ฮาเมสฝากไปที่ลาลัสอีกทีนึง โทมัสมุลเลอร์อ่ะฝากฮาเมส เซร์จิโอรามอสครับผมออกบอลมาที่แกสปาฮะไปต่อที่กัวเรสมา ฝากก่อนแล้วกันฝากสักไกลเชียวอ่ะฮาเมสครับลูกนี้ ดึงมาทางนี้ ต่อที่ลาลัสครับลาลัสมันยิงไม่ได้อะเอาไงดี หักมา เฟอร์นันโดตอเรส พลิกแล้วก็ปั่นด้วยเท้าซ้ายแล้วกันโอ้โหติดกัวเรสมาอีกครั้งหนึ่ง ดึงมาก่อนดึงมาก่อน กัวเรสมาครับจังหวะนี้จะเปิดได้หรือไม่เปิดเข้าไปแล้วก็โทมัสมุลเลอร์โอ้โห มาเซโลกระแทกอะ มาอีกแล้วเอเดนเชโกโอเคตอเรสลงมาล้วงเอาบอลครับ มาช่วยเกมรับนะฮะตอเรส ตรงนั้นโล่งแฮะเอาไปแกสปาจ่ายต่อฮาเมส ยิง มันเป็นเท้าขวานะครับเมื่อกี้เนี่ยผมกด X ไว้แล้วอ่ะ จะให้มัน fake shot นะแต่ว่ามันไม่ติดอ่ะมันง้างไปก่อน ลาลาสครับผมวิ่งบีบเข้ามา มาริโอแกสปาครับจ่ายไปที่กัวเรสมาโอ้โหแล้วก็จ่ายบอลอย่างนี้ยังดีที่ลาลาสมาแย่งไว้ได้ฮะตอเรสฝากไปที่ฮาเมสครับ วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนมันไม่มีคนอ่ะ โอเคฮาเมสมาแล้ว โทมัสมุลเลอร์ครับ พลิกไปทางนี้ ลาลาสอีกทีนึง ลาลาสมันไม่มีคนมาต่อบอลเลยว่ะ <laughs> แอชลีย์โคฮะเอาจ่ายไป ฮาเมสดึง วิ่งเข้ามาแล้วก็โยนเข้าไปครับโทมัสมุลเลอร์เรียบร้อยครับผมเปิดโหม่งโกงสุดๆฮะ โอ้โหโทมัสมุลเลอร์โหม่งไปสองลูกครับ สวยสวยสวย ออกนำไปสามประตูต่อหนึ่งนะฮะอาเกโร่ลูกนี้จ่ายมาที่โทนี่โครสครับ ลาลัสดักบอลได้ครับสวยงามเหมือนกันฟอเรสมาฮะจ่ายมามาริโอแกสปาฟอเรสมาอีกทีนึงฝากลาลัสฮะตอเรส ฝากโอ้โหแต่ว่าปิเก้วิ่งมาอย่างไวเลย เอดินเชโก้ครับอ่ะตัดบอลได้โดยเซอร์จิโอรามอสครับผมไปที่แกสปาอีกครั้งหนึ่งโอเค จบ เก้าสิบ นาทีนะฮะพ่อบ้านเกมเมอร์ชนะไป สามหนึ่ง นะครับผมเกมนี้ ก็ใช้ได้ใช้ได้ โทมัสมุลเลอร์ทำดีครับโหม่งไปสองลูกครับฮาเมสโหม่งไปลูกหนึ่งฮะ โอเคครับผม มีใครอยากดูแท็กติกเปล่าอ่ะไหนได้เปิดแท็กติกให้ดูหน่อยแล้วกัน บอกไว้ว่าบอกไว้หลายคลิปแล้วว่าถ้าเกิดมัน work ถ้าเกิดมันเล่นดีก็เดี๋ยวจะเอาแท็กติกมาแจกเนาะ ชนะต่อเนื่องมาสองเองอะ เปิดแท็กติกให้ดูแล้วกันเผื่อใครอยากได้อ่ะเนาะว่าอย่างนั้นก็ได้ ไปที่ทีมกันนะครับ ไปที่ทีมไปที่ทีมจัดการทีมฮะ แล้วก็ เอ่อ แผนเป็นอย่างนี้อ่ะเปิดเกมบุกให้ดูครับ นี่นะไปดูเอานะ เกมรับครับผมแล้วก็แท็กติกใช้อันแรกครับนี่ฮะ ประมาณนี้ครับโอเค สำหรับคลิปนี้พ่อบ้านเกมเมอร์ก็คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับไปแล้วฮะสวัสดีครับผม